ก่อนรับชมรับฟังเรื่องเล่าในตำนาน ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากพิมพ์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดเล่าเรื่องต่อไปด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริง เกิดเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว มีชาวบ้านชอบขึ้นไปหาเห็ดบนภูเขา ชื่อว่าภูเขาภูขวาง เป็นภูเขาที่อุดมสมบูรณ์ มีเห็ดขึ้นตลอด ผักหวานก็ขึ้นตลอด จึงทำให้ชาวบ้านชอบขึ้นไปเก็บเห็ด เก็บผักหวานกัน ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านใกล้เคียง หรือว่าในหมู่บ้านของเราเอง ทุกคนก็ขึ้นไปเก็บ มาวันหนึ่ง เป็นวันพระขึ้น15 ค่ำ เป็นวันพระใหญ่ มีชาวบ้าน3 คนจะขึ้นไปหาเห็ดที่บนภูเขา
ซึ่ง3คนนี้เขาเป็นเพื่อนกันมานานมาก2คนเป็นคู่ผัวเมีย ชื่อตาอบกับยายจัน แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงเป็นเพื่อนของยายจัน ชื่อยายมา3คนนี้จะชอบขึ้นเขา มีเวลาว่างปุ๊บก็จะขึ้นเขา แล้ววันนี้ยายจันก็บอกกับสามีว่า ตาอบ ฉันน่ะอยากขึ้นไปหาเห็ดมากๆเลย แล้วฝนมันก็ตก ฉันคิดว่าบนภูเขาเห็ดต้องออกเยอะแน่ๆ ผักหวานก็กำลังแตก วันนี้เราขึ้นไปเก็บกันไหม ตาอบก็เลยพูดขึ้นว่า ยายจัน วันนี้มันเป็นวันพระใหญ่นะ แกยังจะไปอีกเหรอ ยายอบก็พูดขึ้นมาว่า แต่ฉันอยากไป ฉันรู้สึกว่าวันนี้เห็ดมันจะเยอะมาก ผักหวานก็น่าจะเยอะเช่นกัน เอาก็ได้ก็ได้ ถ้าแกอยากไป ฉันก็จะพาแกไป งั้นแกก็ไปเรียกยายมา ให้ไปด้วยกัน ให้เตรียมอุปกรณ์ไปเสียมตะกร้า เอาไปด้วยนะ ยายจันก็พูดว่า ได้ได้ได้ เดี๋ยวฉันจะไปบอกยายมาให้เตรียมของ แล้วก็เตรียมรถขึ้นภูเขา ทั้ง3คนก็ได้เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะใช้ในการหาเห็ดหาผักหวาน ทั้ง3คนใช้รถมอเตอร์ไซค์ในการขับขึ้นเขา พอมาถึงตีนเขา รถมอเตอร์ไซค์ก็ขับขึ้นไม่ได้ เพราะว่าเป็นทางลาดชัน ยายมาก็เลยพูดกับตาอบกับยายจันว่า เราทิ้งรถไว้ที่ทางขึ้นภูเขาเถอะ ล็อกคอไว้ดีๆ คงไม่หาย ทั้ง3คนก็เลยจอดรถทิ้งไว้ที่ทางขึ้นภูเขา พอจอดรถปุ๊บยายจันก็ได้กลิ่นเหม็นแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ตรงที่จอดรถ ก็จะมีต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วก็มีโขดหินอยู่ใต้ต้นไม้ ยิ่งยายมาเดินไปใกล้ๆตรงนั้น ก็ยิ่งได้กลิ่นเหม็น ตาโอบก็เลยพูดขึ้นว่า ไปยายจันยายมา รีบขึ้นเขากันเถอะ ทั้งสามคนก็รีบขึ้นเขา โดยเวลาขึ้นเขาขึ้นตั้งแต่9 โมง ทุกคนเตรียมอุปกรณ์ พอทั้งสามคนขึ้นมาถึงชั้นเขาอีกชั้นหนึ่ง ก็เดินไปตรงป่าที่เคยมาหาเห็ดเมื่อ3 วันก่อน ยายมาก็เจอเข้ากับกลุ่มเห็ดที่ออกเยอะมาก ยายมาก็รีบเก็บ ยายจันก็หันไปมองเห็นกลุ่มเห็ดอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ดรวมต่างๆ ซึ่งขึ้นเยอะมาก ยายจันก็รีบเก็บ แต่ยายจันก็ยังมีความรู้สึกที่แปลกๆ กลิ่นเหม็นนั้นที่ได้กลิ่นตั้งแต่ยังไม่ขึ้นภูเขามาชั้นที่สอง ยังมีกลิ่นติดมา กลิ่นคือแรงขึ้นเรื่อยๆ แรงขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสามคนก็เก็บเห็ดใส่ตะกร้า เตรียมกระสอบมาด้วย ก็เก็บไปเรื่อยๆ จนเวลาผ่านไปจนถึงเที่ยง สามคนก็พักกินข้าว ยายจันก็ยังได้กลิ่นเหม็นเหมือนเดิม แต่ยายจันก็ยังไม่ได้พูดคุยกับตาโอบกับยายมา ทุกคนเรามากินข้าวกันเถอะ วันนี้ฉันมีไก่ย่างห่อขึ้นมาด้วยนะ กินกับข้าวเหนียว มากินข้าวในบนภูเขาอร่อยนะ เอามามา มายายมา ตาโอบเรียกยายมา กับเรียกยายจันถามทั้งสามคนทานข้าวในป่าอย่างอร็ดอร่อย ผ่านไปสักพักพอทานข้าวเสร็จ ช่วงบ่ายโมง ทั้งสามคนก็หาเห็ดกันต่อ เพราะว่ายังเหลืออีกหนึ่งกระสอบที่ยังพอใส่เห็ดได้หนึ่งตะกร้าคือเห็ดเต็มแล้ว ทั้งสามคนก็เก็บเห็ดด้วยความเพลิดเพลิน จนเวลาผ่านไปจนกระทั่ง3 โมงครึ่งเกือบ4 โมง เก็บไปเรื่อยๆ จนเกือบ5 โมง ทั้งสามคนก็เลยคุยกันว่า วันนี้เรากลับกันเถอะยายจันที่ได้กลิ่นเหม็น ตั้งแต่ขึ้นเขา จนจะลงเขา กลิ่นนั้นก็ยังไม่หายไป แต่ยายจันก็ยังไม่พูดอะไร ทั้งสามคนก็เลยคุยกันว่า ถ้างั้นวันนี้เราพอแค่นี้เถอะ ลงเขากัน เป็นห่วงรถด้วย รถก็จอดไว้ใต้เขาชั้นที่หนึ่งนู่น ยายจันยายมาก็รีบเก็บตะกร้าเห็ดเก็บกระสอบเห็ดที่เก็บได้ซึ่งเยอะมากก็เดินลงเขากันทางลงเขาเป็นทางลาดชันซึ่งต้องเดินเท้าอย่างเดียวเป็นทางแคบเล็กๆตรงบางจุดก็มี จุดถนนลื่นมีน้ำไหลนิดๆเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝน ทั้งสามคนก็เดินลงมาเรื่อยๆจน4 โมงเกือบ5 โมงเย็นตะวันก็เริ่มคล้อยพระอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยลงเป็นสีแดงๆ จนมาใกล้ถึงที่จอดรถ ยายจันก็มองไปที่ต้นไม้ที่ได้กลิ่นเหม็นตอนที่ก่อนจะขึ้นเขา ยายจันมองเห็นเหมือนมีผู้ชายที่ใส่ชุดทหาร ยืนตรงต้นไม้ต้นนั้นอยู่ ซึ่งยายจันก็ไม่พูดอะไร ยายมา ก็เห็นเช่นกันแต่ยายมาก็ไม่พูดอะไร ผู้ชายที่ใส่ชุดทหาร ยืนเท้าใส่เอวเอามือค้ำต้นไม้แล้วก็มองมายังพวกเขาทั้งสามคน ทั้งสามคนก็เดินไปจับรถ ดาโอบเดินไปกับยายมา เดินไปจับรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง ยายมาก็ไปเอารถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองยายมา ก็สตาร์ทรถ ออกก่อนยายตาจัน แล้วตาจันก็สตาร์ทรถออกมาถนน โดยที่มียายจัน จะขึ้นมาซ้อนท้าย ยายมาที่สตาร์ทรถไปก่อนก็มองกระจกหลังเห็นว่ารถตาโอบกับยายจัน มีคนซ้อนท้ายข้างหลัง ซึ่งเป็นผู้ชายที่ใส่ชุดทหารที่ยืนท้ายสะเอวอยู่ตรงต้นไม้ กำลังนั่งตัวสูงอยู่ข้างหลังยายจัน ยายจันก็รู้สึกเสียวข้างหลัง รู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆข้างหลัง เหมือนมีคนซ้อนท้าย ยายมาก็คิดหนักว่าจะทำอย่างไรดีเพราะมองกระจกไป ก็ยังเห็นผู้ชายที่ใส่ชุดทหารซ้อนท้ายมากับยายจันกับตาโอบ ยายมาก็เลยตัดสินใจ ตะโกนบอกยายจันว่า ยายจัน ยายจัน แกรีบบอกเขาเลยว่าให้ลงไป ยายจันมองข้างหลัง ก็เห็นว่ามีผู้ชาย ซ้อนท้ายอยู่ข้างหลัง ยายจันขนลุกสู้ ก็เลยพูดกับเขาว่า ลงไปเถิดอย่าตามฉันมาเลย เราไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน ให้คุณลงไปอยู่ในที่ที่คุณอยู่ รีบลงไปนะ พอฉันถึงบ้าน พรุ่งนี้เช้าฉันจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แล้วสักพัก ยายจันก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังแล้ว ยายจันก็แอบเหลือบหันไปมองนิดนึง ก็เห็นผู้ชายที่ใส่ชุดทหาร ยืนอยู่ตรงใต้ต้นไม้ ที่ตรงจอดรถ มองเห็นไกลๆลางๆ ซึ่งรถมอเตอร์ไซค์ของตาอบกับยายจันก็ไม่มีใครซ้อนท้ายแล้ว ยายมามองกระจกมาดูอีกรอบ ก็ไม่เห็นมีใครซ้อนแล้ว ทั้งสามคนก็ขับรถ มาถึงหมู่บ้าน ก็มาเล่าให้เพื่อนบ้านฟังเป็นตุเป็นตะ ซึ่งกลัวมาก ยายจันกลัวจนขนลุก เหมือนขวัญหนีดีฟอ ยายจันก็เลยไปหาพระ ให้พระพรมน้ำมนต์ให้ในวันนั้นเลย และแล้ว ทั้งสามคนก็ถึงบ้านใครบ้านมัน ตกกลางคืน ตาโอบก็เข้าที่นอน เพราะว่าเหนื่อยมากที่ขึ้นเขาวันนี้ ยายจันก็เข้ามานอนเหมือนกัน ซึ่งตาโอบพอถึงที่นอน หัวถึงหมอน ก็หลับแบบสนิท แล้วดึกๆตาโอบก็ฝันว่า มีผู้ชายใส่ชุดทหาร เดินมาคุยกับแก ทหารคนนั้นก็บอกว่า ฉันหิวน้ำ หิวข้าว อยากกินข้าว อยากกินน้ำ ถ้ามีเหล้าด้วยก็ดี ตาโอบก็เลยพูดขึ้นมาว่า ได้เลย พรุ่งนี้เช้า กระผมจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ แล้วทหารคนนั้นก็หายไปจากความฝันตาโอบ พอรุ่งเช้า สองคนผัวเมีย ก็ได้รีบตักบาตรทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ดวงวิญญาณที่เจอตรงตีนภูเขา แล้วพอทำบุญเสร็จ ทั้งสองคนก็ขับรถขึ้นตีนเขา
เพื่อที่จะเอากับข้าวเอาน้ำเอาเหล้าวางไว้ตรงจุดที่พบดวงวิญญาณวันนั้น แล้วก็อธิษฐานกรวดน้ำไปว่า ขอให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดี ได้กินสิ่งที่ข้าพเจ้าได้อุทิศวันนี้ อย่าได้แสดงตัวให้ใครได้เห็นอีกเลย และจากวันนั้นเป็นต้นมา ตรงต้นไม้ต้นนั้น ก็มีผู้คนที่ขึ้นไปหาเห็ดบนเขานำดอกไม้ธูปเทียนนำน้ำนำข้าว มาวางอยู่เป็นประจำ ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังทำอยู่เช่นนี้เช่นเดิม เรื่องเล่าในตอนนี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำเรื่องต่อไปด้วยนะคะ